มันก็จะมีคนชมอยู่ตลอดเนาะแต่ว่า ไอ้แบบที่พิมพ์เป็นหลักฐานแบบนี้ไม่ค่อยมีนะครับก็พิมพ์มาเลยฮะ ผมจะได้ขออนุญาต แคปหน้าจอเก็บเป็นที่ระลึกนิดนึงนะฮะพิมพ์มารัวๆเลยฮะพิมพ์มารัวๆเลยฮะ เดี๋ยวขออนุญาต แคปหน้าจอเก็บเป็นที่ระลึกนะฮะเดี๋ยวฟัง sound นะครับฟัง sound ก่อน แล้วก็พิมพ์หน้าแอดเจฟสุดหล่อมานะครับผมจะได้แคปหน้าจอไว้นะครับฟัง sound ก่อนนะเดี๋ยวมาคุยด้วยครับ
เหลือเพียงแค่รอยน้ำตา ยังพาบ้านให้หมามันเห่า ให้สิเว้าสร้างคนเขาซา ส่วนสมา ย้อนว่าอายเศร้าเมื่อเจ้าบอกลา ตายแน่แม่ มาสัวคักแท้ ถูกเขารังแก ถูกเขาทำลายหัวใจ ลืมคนที่เคยรัก มาสร้างเฮ็ดได้ ทำดีสักแค่ไหน สุดท้ายก็เป็นเพียง ก้อนขี้ไง เหล่านี้ ฝันที่เคยห่วงสาง ถูกเธอทำลายล้าง ด้วยคำว่านอกใจ ที่งี้ต้องทนเหงา โลกเขาเป็นที่พักใจ ฝันที่เคยวาดไว้ สลายลงในพริบตา
บอกลา สวัสดีครับ อันนี้ที่ที่มางานเดียว
เจมเจมห้าร้อยใช่ครับ
โอ้จากที่นุกได้มางานเดี่ยวตรงนี้ไปได้มางานเดี่ยวตรงนี้
ใช่ครับผม
แล้วก็มางานคู่
ตรงนี้ใช่ครับผม
ตรงนี้ โอ้ไอ้คุ้นๆก็เลยถามเมื่อกี้ผมจำไม่ได้มันอยู่คนละมุมกันใช่ไหม
อ่าใช่ตอนตอนนี้เราเราเราอยู่โซนจังหวัดไหน
เจมเจมส์ฮา ร้านอะไรนะ
ร้านเจมห้าร้อย
เจมห้าร้อยนะครับวันนั้น
ถ้าเลยถ้าเลยไปอีกจะเป็น
เจมหกร้อย วันนั้นเวทีผมตั้งอยู่ตรงไหนวะ ตรงไหนน้อง ตรงนี้ หันหันหน้ามาทางไหนวะ อ๋อหน้ามาตรงนี้นะตอนนั้นผมน่าจะไปนั่งกับพวกพี่โอตรงนู้น อ๋อผมจำห้องน้ำได้ห้องน้ำอันนั้น
อะไร
ไม่วันอ่ะแล้ววันคุณมาคุณตั้งเวทีตรงไหน
ตรงนี้
กูตั้งตรงนู้นเลยเวทีกู
ก็เวทีตรงนี้แหละยังไม่ยังไม่ได้ยกออกไปไหนนะครับ
ไม่ใช่คนละเวที ไอ้เต้ยแมนแท้วะน้อง
อะไร
ตรงไหนครับตรงโน้น มึงเห็นป่ะนี่พิสูจน์หลักฐานกูอยู่อยู่นี่ ไปตรงนี้อ๋อคนละแก๊กกันเนาะ
อ่า
เอาไปสาวสักเพลงหน่อยไป
เพลงอะไรดีเนาะ
โอ้ยเอาเพลงใหม่แน่เอาแต่เพลงเขาเคยร้องในคอนเสิร์ต
ร้องไปแล้วร้องไปแล้ว
มักย่องมักย่อง
เออ วันนี้เราจะมาฟังเพลงจากพี่ๆวงดวงดาวเดียวดาย เคยฟังไหม
ไม่
พาตัวเองกลับมา
อ๋อ
คืนคนอื่นอ๋ออ๋อรู้จักใช่ไหม
เออเออเออ เมื่อ
ไม่มีใครรู้จัก
ตอนนี้ ตอนนี้รู้จักเพลงไอ้นั่นที่มันกำลังมาเลย
อ่าเพลงเพลงเพลงอะไรนะครับ
ดังดอกสะเบง บินตามอยู่ตามท้องนา วันนี้ต้องมาเป็นดอกสะแบงบานกลางเมืองใหญ่ ไม่ใจหัวใจศิลป์ครับสี่มาแรง ไอดอลกูเอง
โอเคไม่รู้จัก
ฮะ คนคนละสายกันคนละสาย
ตอนผมมารอบล่าสุดใช่ไหม ซาวตั้งแต่บ่ายสามแดดมันแรงมากเลยผมก็เลยเตรียมหมวกเตรียมแว่นมาอย่างเดียวนี้ พอลงจากรถปุ๊บไหนแดดอะ
มาไหนมารอบก่อนใช่ไหม
ใช่
รอบก่อน
มาก่อนตอนรอบก่อนมามาซาวบ่ายสาม
บ่ายสามเออเออบ่ายบ่ายสามแล้วแดดมันแยงตา
อ่า เรียงตาตอนนั้น
ก็เลยก็เลยก็เลยเตรียมแว่นมาในวันนี้
อ่าเต็มแว่นเต็มหมวก
วัน อ่าวันนี้มึงสาวกี่โมง
หกโมง โปเตโต้
อะไร โอ้อย่าพึ่ง ช่วงเล่นคอนเสิร์ตค่อยเอามา อะ
อืมอืมอืม
เอาช่วงเล่นคอนเสิร์ต มันจะบ่มีแนวเล่นเด้
โอเค
เอาเพลงอะไรเพื่อน ดาวดวงใหม่
มึงร้องเป็นไหมล่ะ เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้น
ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้น
และฝันยังอีก
ไอดอลกูเอง
นี่ห่างไหมล่ะ
ฟังเพลงอะไรครับทุกคน
เธอรักท้องฟ้า เธอรักอ่ะโทษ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  เธอรัก
ฮะ อะไรนะ วันนี้เมื่อปีที่แล้ว ไอ้บอกหาเธอเอา ตึกดิ วันนี้เมื่อปีที่แล้วไอ้บอกฮักเธอ ไอ้โหดมีความสุขกันไหม
รักสายลม
คนละสายกันแล้วเจ๊เจ้าคนละสายก็คอยแล้ว
ขึ้นคีย์ไม่ถูกว่ะเธอรักท้องฟ้าเธอรักสายลมเธอรักและชื่นชมฝนที่เย็นช่ำ